สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องอีสานในกรุงบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่3แล้วนะครับ จันทร์อังคารพุธ ที่ไบรอันนอนโรงพยาบาลนะครับ3มื้อ มื้อนี้ หมอจะให้ออกแล้วนะครับ ที่แรกเบิ่งอาการนะครับว่าสิได้ออกมื้ออื่นแต่ว่า ภาพรวมแล้วครับปลอดภัยโอเคครับ หมอเลยให้ออกมื้อนี้นะครับช่วงน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บของกลับ อยู่ในห้องสิกลับบ้านอย่างเดียวเลย บอกว่าสิกลับแต่บ้านกลับแต่บ้านครับ เที่ยวมาโรงพยาบาลว่ามันทางไปนา ได้ลางานอีกมื้อหนึ่งครับเป็น3มื้อแล้ว เดือนนี้ ลาไป6มื้อแล้วครับลางาน6มื้อแล้วเดือนนี้ จักเงินสิออกจักบาท เข้ามาติดตามรับชมกัน เป็นกำลังใจเลยนะครับ คำโฆษณา เวลา สิเที่ยงบ่ายนะครับ ไบรอันรอกลับบ้านอย่างเดียว อยากกลับบ้านแรง บ่แต่ไบรอันนะผมก็อยากกลับแล้วครับบ่ได้เฮ็ดงานหลายมื้อแล้ว ลางานมา หลายมื้อแล้ว ได้เวลากลับ สักทีหนึ่ง เดือนนี้ครับปัญหาหลายแรงเดือนนี้ อยู่จอดรถชั้น4นะครับโรงพยาบาลวิภาราม ชั้นจอดรถมี5ชั้นนะครับมีลานจอดรถอีก ขึ้นมาชั้น4นะครับชั้น4จะเป็นลานจอดรถของ เด็กน้อยนะครับมันจะมีโซนแบบเด็กน้อยจอด เดี๋ยว หมอบอกว่า รอ เช็กบิลนะครับรอเบิ่งการเงินนะครับว่าเขาสิคิดเงินออกมาเท่าใด แต่ ที่คุยกันบอกว่าเป็นการรักษาฟรีนะครับ รักษาฟรีนี่จักสิฟรีเท่าใดแหน่นะครับแต่ว่าที่พยาบาลบอกหว่างช่วงจะออกเขาบอกว่ามีอาจเบิ่งรอการเงินนะครับมีค่าใช้จ่าย จะได้ ดีนะครับ แต่รอเบิ่งครับการเงินเขาสิเท่าใดครับ ถ้าคิดแบบเอกชนนะครับ ถ้านอนนี่ก็โอ้หลายหมื่นอยู่ครับ ถ้าเขาบอกว่านอนฟรีบ่รู้ว่าจะฟรีจั่งใดแหน่ รอเบิ่งครับว่า สิเสียจักบาท เป็นกำลังใจให้กันครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป และคนที่กำลังเฮ็ดคลิป YouTube นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการทำหน้าที่ของท่านทุกๆอย่าง ตอนนี้ก็ ลมดีขนาดครับชั้น 4ตอนนี้อยู่ลานจอดรถ มารับอากาศก่อนนั่งกับบ่าวแอนตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วช่วงเช้านะ ตื่นแต่ตี 5 6 โมงตื่นคุมื้อครับตื่นออกมาเพื่อที่จะ เข้ามาในกรุงเทพจากเขตประเวศนะครับตอนนี้เป็นเขตประเวศพัฒนาการอ่อนนุช มันเส้นอ่อนนุชครับแล่นมา พัฒนาการมันก็อยู่เขตประเวศ แถวนี้ก็แต่ก่อนรถอยากติดนะครับคุมื้อนี้ก็สิไคแหน่มีถนนหนทาง สะดวกสบายแหน่ครับ นี่ครับอยู่ข้างบนนะครับ ปึ๊บ โทรศัพท์ Oppo นะครับถ้าเรา ไป แตะจุดตึกนะครับมันก็จะชัดตึก โทรศัพท์รุ่นนี้มันสิ แตะเราแตะไสมันก็จะชัดหม้องถ้าเรามาแตะหน้าเจ้าของ ของผมก็จะชัดขึ้นข้างหลังก็สิเบลอไว้นะครับ ตัวนี้ก็ดีครับ Oppo ก็ถือว่า ก็ใช้ดีใน โอเคผ่านเลยครับที่ผมใช้มานะโทรศัพท์ เราบ่ต้องย้านครับว่า ย้อนแสงอ่ะนี่ผมถ่ายจั่งซี้ นี่ย้อน เอาแบบนี้ปึ๊บนี่ครับนี่คือโทรศัพท์รุ่นทั่วไป รุ่นทั่วไปสิถ้าเราถ่ายมันสิแบบนี้นะครับมันถ้าย้อนแสงสิบ่เห็นหยังเลย ถ้าเราถือมาแบบนี้มันก็สิเริ่มเห็น ตัวนี้ย้อนแสงถ้าผมแตะ หน้าผมปุ๊บ ถึงจะย้อนแสงจั่งใดก็สว่างครับเพราะว่าเขามีระบบ น่าจะดีเนาะ Oppo ไผใช้ก็ ถือว่าโอเคครับ ระบบเสียงเขาก็ดีนะครับแต่ว่าการ ประมวลผลก็ไวนะครับเป็น Oppo A9 2020 เนาะ เดี๋ยว มื้อนี้ น่าจะได้พักผ่อนเต็มที่นะครับน้องก็สิได้กลับ ว่าวันอาทิตย์นะครับ ว่าสิไปหาจ่าบอยนะครับ แก๊งร้อยซี่นะครับ <laughs> โอ้ย ไปอันแลนชนเสา ชนเสาปุ๊บ ก็เลยบ่ได้ไป บ่ได้ไปมาตื่นขึ้นมาช่วงตี 3 ตี 4หอบขึ้น หอบขึ้นแล้วก็ยาวเลยครับ ก็บ่ได้ไปอีก จากมาโรงบาลก็ยาวเลย เข้าโรงบาลยาว ลางานเกินครับ ต้องมีเอกสารประกอบการในการลา อันนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็ต้องเป็นการเฮ็ดประกันให้ลูกนะครับ ประกันเสียถิ้มนะครับ รายปี มัน เวลาเข้าโรงบาลมันจั่งสะดวกนะครับ ถ้าเราไปรัฐบาลก็คือจั่งว่าล่ะครับ มันเขาเจ้าบ่ปานใดเนาะในการบริการ เราก็อยากต้องการความสะดวกสบายเพื่อให้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยว ก็ว่าสิมาเฮ็ดอยู่วิภารามนี่ครับ เพราะว่าสะดวกดีนะครับ สะดวกแล้วก็การบริการก็ถือว่าผ่านเลยนะครับ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ด เชื่อมประกันกับวิภารามนะครับ บริการสองรอบก็ถือว่าประทับใจนะครับ ก็ผ่านนะครับ ตอนนี้ลานจอดรถก็มีคนแหน่ เข้ามาตลอดนะครับโรงบาลบ่ขาดสาย รปภ.มาถามว่าสิออกบ่ ยังครับ รอจักคราวก่อน อยากเมียแล้วล่ะ <laughs> มาจนสิรู้จักรปภ.ล่ะ มาสองสามมื้อต่อกันครับ ยามมื้อเช้า มาแต่ดึกมายามมื้อเช้า ย่างออกย่างเข้า สิทธิ์ผมอาจจะพิเศษแหน่ เพราะว่าผมเป็นเด็กน้อย ลูกเป็นเด็กน้อยนะครับ เขาสามารถเข้าเยี่ยมสลับกันได้ หรือว่าเข้าไปคนหนึ่งสลับคนหนึ่งได้ครับ ตอนนี้สิทธิ์ตอนนี้เขาบ่มีนโยบายให้เข้าเยี่ยมนะครับ ถ้าเข้ามาก็คือมาเบิ่งกันได้นะครับ คือโทรคุยกันอยู่ข้างนอก มาถามข่าวอยู่ข้างนอกครับ เข้าไปบ่สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมได้ มาตรการป้องกันโควิด ถ้ามีของมาก็มาฝากไว้หน้าเคาน์เตอร์นะครับ เขาสิมีพยาบาลสินำของฝากไว้ให้ บ่สามารถเข้าเยี่ยมได้นะครับ แต่เป็นผม ของผมเป็นกรณีพิเศษ คือ บ่สามารถช่วยตัวเองได้นะครับ เป็นเด็กน้อย เพิ่นเข้าใจ คนนั่งท่าเยี่ยมอยู่หน้าห้องเต็มอยู่ มานั่งท่าญาติ ผมย่างไปกดประตูคนแนมเต็มเลย เลาคือเข้าไปได้วะ <laughs> มาจนพยาบาลจนหมอจำหน้าได้หมดแล้ว เป็นเคสพิเศษ ผมเป็นเคสพิเศษ นี่คืนที่สอง ถ้านอนต่ออีกมันสิหมดประมาณตี 5นะครับ ถ้าเลยตี 5ไปสิเป็นการเสียเงินแล้วนะครับ เป็นการ รักษาทั่วไปนะครับ ต้องใช้เงินสด แต่ 2 คืนนี้ ก็ยังฟรีอยู่นะครับ เท่าที่ คุณหมอ เพิ่นแนะนำมานะครับ เพิ่นก็แนะนำดีนะครับ เว้าดีแนะนำดี ถือว่าผ่านเลยครับ บ่ อันนี้คือ บางโรงบาลนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะครับ มันช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ คือว่าครับยากลูก บ่สำบาย เปลี่ยนที่กันเป็นอยู่ มีแต่แนวเดือนนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ